อะไระนอกจากเงินนะ้ะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเที้ยวเธอจะชอบไหมคะ่ะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมาให้มามาสิตาจะพาเธอไปดูดมาีวันนะ้าบอกให้เธอมาตรงนี้นะจะจัดให้ลายที่้า ช่วยปามาริยวน่ะดูแล้วมันจะตาหงคอแดกเล่าดีกว่ามันเป็นอาการที่เกิดมาจากใบโพล,ล่าต้องห้ามตัวเองไว้กูดูดไม่ได้เลยค่ะแบกเลยแบบวางอยู่บนเดทเดเบลแอมเลดช่วยไปบอกเดทเลดแบกเลยแบบเท็กอาจจะเทคดับเบิล